อ่ะ สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเบิดสู่หม่องสู่บอนพี่น้องเนาะอ่า หลังจากที่เบาโอลิได้ เว้าว่าเบาโอลิสิบ่ลิ้นดราม่าเรื่องน้องอาเบยก็ยังมีดราม่ามาอยู่เท่าแต่ว่าเบาโอลิปล่อยแล้วพี่น้องเนาะก็ปล่อยให้เพิ่นจัดการกันเอง เนาะพี่น้องเนาะทางเฮาบ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวนํหยังหลายเฮาก็บ่อยากเว้าไปหลายเรื่องเชื่อทั้งนั้นทั้งนี้ก็ให้มันอยู่ในใจเฮาซะพี่น้องเนาะ อ่าที่เฮาเป็นสื่อเฮาบ่อยาก นำชักจูง ความคิด เนาะ ความคิดความอ่านของแต่ละคนไปทั้งนั้นทั้งนี้ มีแต่ว่ามีแต่ว่าเฮาสิทำความดีในมุมมองของเฮา แนวใดดีเฮาก็สิเฮ็ดเอา เนาะแนวใดมันมีผลกระทบเฮาก็สิบ่เฮ็ด เฮาบ่อยากให้มันมีผลบ่ดี ต่อผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นผู้ที่ support เฮาเนาะบ่อยากให้ดราม่าไปฮอดเพิ่นแล้วก็บ่อยากให้ ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน อันเรื่องราว ต่างๆอะนะให้มันดราม่าโพดแล้วก็มันสิฮอดมันสิบ่บ่ม่วนว่าซั่นซะ <laughs> พี่น้องเอ้ามื้อนี้พี่น้องเฮามาหาพ่อลุงที่ว่าเราสานกระต้าและอยากฝาก ไปให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ให้เด้พี่น้องผู้ใหญ่ทางอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นก็ยังว่าสิฝากให้ บ่ฮู้ว่าเบาลิเป็นหยังเจ็บกกลิ้นแฮง มันเฮากินหยังนะ เมื่อคืนนี่ กินหรือเฮากินนะเฮากินอมยิ้มบ่เบาลี่มักกินอมยิ้มแล้วมันเจ็บกกลิ้นเลยอมยิ้มหรือว่ามักดูดขนมมักดูดนั่นล่ะ เนาะ มื้อนี้เอ้า ซื้ออัน ผ้ากระตังมาให้ว่านี่นะว่าเพิ่นแอมเพิ่นยังบ่แอมอยู่เพิ่นว่าเพิ่นสิแอมเองตอนแรกเพิ่นสิแอมดอกเพิ่นว่าหั่นนะ เนาะ เพราะว่าเรื่องราวน่ะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ถามพี่น้องเนาะว่าพ่อลุงน่ะบ่เฮ็ดแอมผ้ากระจอกกระจาดให้เราบ่หรือว่าจังใดเบาลี่ก็เลยตอบเพิ่นว่า พ่อลุงน่ะจักสิอยู่นี่ฮอดมื้อใดหั้นนะมันสิยากเวลาเฮา เอาไปหั่นไปนี่ผ้ากระตังมันก็แน่นหนาดีอยู่ซ้ำเฮาอยู่ชั่วคราวเนาะ ก็เฮาแอมไปก็พอเป็นเงินละละ ว่าซั่นซะเอาเงินมาซื้อผ้าห่มผ้าแพรเนาะพี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเฮาได้หยังแน่มามื้อนี้ ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งเอื้อยจูลี่หลายๆเด้อที่ให้เบาลิเป็นสะพานบุญให้แล้วก็คอย support เบาลิตลอดเด้อ เนาะจังใดก็อยู่ดีไม่แห้งเด้อเด้อไปเบิ่งนำกันเอื้อย อ่ะถ่ายประตูกันยอดวิวก็บ่ขึ้นดอกพี่น้องเนาะเท่าแต่ว่าเฮาเห็นเพิ่นทุกข์ยากปากหมองแล้วเฮาก็ต้องถ่ายทำช่วยเหลือเพิ่นในเมื่อมีผู้ support มีผู้ผู้อันให้ความช่วยเหลือเฮาก็อ้าวพ่อลุง
เฮ้ย
ยังไม่ได้ขังบ่
ยังยังนี่นี่ยังอยู่ผาก็ดี
เออ
ฉันก็ตาวมันแล้วคำแล้ววันนี่
โอ้กระตาแล้วคำอันนี้บ่ที่ภาพผู้ใหญ่นะ
เออ เออนั่นแหละนั่นแล้วนั่นแล้ว
เอาสองหน่วยได้บ่ล่ะเพิ่นอยากพายสองคน
ได้ครับ ครับท่านเห็นหูใส่ได้ตัวนี้เห็นหูเขาที่ข้าวเดียว
ฮะเอาสองหน่วยได้เพิ่นสิเอาสองหน่วย
เฮ้ย
เพิ่นสิพา
เห็นหูเห็นหูจะข้าวเดียวดอกนี่
เพิ่นเพิ่นสิพายสองคน
เอ้
เอ้าเจะเห็นหยังอันนั้นน่ะ
ข้างพวกเขา
เออหนึ่งเขาบ่
ข้างพวกเขาแล้วอ่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยโอ้ยอุ้ย
โอ้ย
หัวแตก
ตัดออก
เด้เอ้าหนึ่งข้าวลายแท้นี่
เออกุ้มมา
กินกับกินกับยังนี่
ไม่นี่แหละ
มีแนวกินอยู่บ่
จับมือใคร
โอ้
มือใครอยู่นี่แปลกเลย
นั่นแล้วนี่จักจะกินกับหยังเนาะ บ่ได้ซื้อแนวกินมาซ้ำมื้อนี้ แล้วแล้วบ่กระตานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหูอยู่ก่อนนี่เห็นหูอยู่ก่อน
ยังหูบ่
หูมันมีคือแบบนี้นี่
เออเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาซ่อนกันไว้ก่อนสิเอาซองหน่วยแล้วบ่ให้เพิ่นมื้อนี้
เออใครต้องเอาสองหน่วยแล้วนี่เอา
บ่เอาเงินนำเพิ่นก็ได้เนาะ
ดูได้แล้วผู้ใดชื่อยายโชบ
เออ
พันสพัน
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวค่อยเอาให้เอา เออเดี๋ยวเอาสบายดีเอาไว้เอาไว้นะเอาไว้ไว้เดี๋ยวค่อยเอาลงไว้ก็เด้อนี่เด้อ ไว้ลงไว้นี่ก็ได้สิ
เออ
อืม อู้เมื่อวานนี่มาเมื่อวานนี่นี่ได้อันผ้ากระตังมาให้เนาะ
ด้วยด้วย
เอ้ยจูลี่เพิ่นชื่อให้ผ้ากระตังก็ได้นี่มื้อนี้ข่อยมีแนวมาให้อีก
ด้วย
แต่ว่ามื้อแรงเจ้าข้างเอาเด้อมันสิเป็นวัดเด้อ
นี่แหละแล้วคนขับเขาตัดก้อนมาอยู่ไม่ก้อนมาอยู่คอยชั้นใส่เยอะก่อน
แม่นเจ้าเจ้าตันไม้โอ้
ไม่ก้อนนี่นี่
มือมือมือหน้าไปซื้อลวดมา เอาลวดลวดมัดจังว่าสิดี
มาท้าหมอ
เออ
ได้แล้วนะได้แล้วสำนีเล่นเครื่องนี่ก็มันคมมันมันผูก
เดี๋ยวนะมัดมัดมัดพากระตังนะบอกว่าลวด เรือตอกก็ได้
ก็เอาเชือกอันนั้นก็มีเชือกแล้วก็เอาเชือกห้อยห้อยแล้วก็สิ เอาเข็มมัน
เออ
แทงเป็นหูเป็นหูแล้วก็จะห้อยสิซ้ำมูนี่เอาผูกเขาแล้วมันนี่
เออ
เอาเข็มแทงเป็น
นี่แหละพี่น้องความพอเพียงของพอพอตู้ตั้น
ถ้าตอกแล้วมันจะขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยมีแนวมาให้เจ้า
ถ้าตอกแล้วมันจะขาดสิได้ผ่ายาง
ข่อยมีแนวมาให้เจ้า
เลยเลย
เด้อ
เออ
อยากได้อยู่บ่ล่ะ
เออให้ได้อยู่แล้วขนาดไหน
เออสมมติว่าหันจะยืนทางนี้เห็นบ่ เออเห็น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  อ๋อสิส่วนนี้เป็นชอบ เบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยนั่งน้ำ ลูกหลานนั่งน้ำ บ่ว่าที่ลูกหลานนั่งน้ำ
เป็นยัง
เลือจูลี่เพิ่นจัดนักให้มันนี่ ไม่ยังนี่
ผู้อยากแล้วมันเลย
แม่นเอามาน้อยมาให้เลี้ยงบ่เนาะ เลี้ยงบ่กุ้มมันเนี่ยมันแล่นไปเนาะ
เนี่ยมาไม่ได้บ่เบิ่งนี่เป็นหนึ่งหนึ่งมานะ
เจ้าเลี้ยงเลี้ยงมาบ่
บ่ทันทั้งขวบทั้งหยัง
บ่แพ้บ่
มันบ่ทันทั้งขวบหยังมันมันได้กินได้ยำก่อนเลยมัน นั่นโลดเออดูเออ
อ่าอุ่น
เออดู เออดูขอบใจ
เดี๋ยวเปาก็เอาไว้ใส่เนาะ
เออด้วยด้วย เออ
เด้ข่อยใส่อันนี้บอนเดียวมา
เออด้วยด้วย
มีส่งพร้อม
ด้วย
แล้วก็เสื้อพร้อม
ด้วยด้วยด้วย
นี่ ผ้าห่มนี่อุ่นแท้ๆใดอุ่นกว่าผ้าตัวโต
เออโอ้ย อุ่นแล้วอุ่นอุ่นแบบนี้
เบิ่งบายเบิ่ง
มันนุ่มมันอุ่นนี่แหละ ชุ่มอุ่นนี่แหละมัน
งามบ่
งามเลยงามงามงาม อืมแล้วแล้ว
บ่ได้แพงเลยนี่
เฮ้ยให้มาได้พื้นหนึ่งอ่ะ
คือว่าแสนเช้าบ่
โอ้ คือเล่าอยู่บน
ซื้ออยู่ลาว
อืม
แสนเช้า
อืมใช่
ผ้าห่มตัวโตนะแสนแสนห้าแสนหกก็ได้ผืนน้อยกว่านี้
โอ้ เออ อุ่นนี่อุ่นแล้วนี่
แล้วก็บ่อุ่นซำนี้
อืม
ข่อยห่มแต่ผ้าบ่นี่อยู่เฮือนน่ะ
อืม เฮ้ยให้ได้อุ่นอุ่นอุ่น นั่นนี่
งามบ่นี่
งามเลยงามงาม
ใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยผ้าห่มเนาะ
ว่า อืม
ลองดู
โอ้ยทุ่มกุนแล้วแบบนี้
อุ่นนะ <laughs> เอา
ทุ่มกุนแล้ว
ตัวนั้นก็ไว้ปูนอน
เออเออ
ตัวนี้ก็ไว้ห่มเด้อ เอ้า รถนี่รถเนาะ
เรียกว่า
นี่แล้วก็หมอนหน่วยหนึง
เออเดี๋ยวบอกว่า อ่าเดี๋ยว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 
หมอนไหม้เลยบาทนี่ ไปได้เป็นซองหน่วยเนาะ
เออ
ผู้เดียวเด้พี่น้องเฮาซื้อมาหลายก็คือเก่าแหละ
เออ เออ
ซื้อมาหลายก็จังหน่อยผลต้องทำดอกม่วงแล้วมันสิห้ำแล้ว
อืม อืม โดย
แล้วก็นี่บาทนี่ เจ้า
อืม
นี่เสื้อนะซองโต๊ะเสื้อแขนแขนแขนยาวแบบ
เลย
อันนั้นเลย แบบเจ้ามักเลย
เลยเลย
นี่
เออ
ข้าวบ่ไปนี่
ครับอยู่แล้วนี่เดี๋ยวนี้เขาชอบทำเป็นเงา
อ่า
ครับครับครับ
นุ่งเฮ็ดเวียกก็ได้นุ่งไปใช้ก็ได้ได้เสื้อไปนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เย็นได้หนุ่มได้ มันโบราณ
ฮะ
มันโบราณกิ้งว่าเย็น
เออมันนุ่งสบาย
นุ่ม เออดู
นี่แล้วก็แขนยาวอีกเอาซองเลยไปเฮ็ด
ใจไม่ได้ใจไม่ได้ เลยเลยเลย
แล้วก็มี
เลยเลย
นี่ตัวนี้
เออ
ตัวนี้เสื้องามเลย
เออ โอ้เลยนี่
เสื้ออุ่นอันนี้
อุ่นนี้ตัวนี้ก็ได้เนาะ
นี่นะ
ปลาเนาะ
นี่ยังป้าย ของแท้นุ่งแบบป้ายเลยเขาต้องว่าไม่เสื้อนี่นะเสื้อวัยรุ่นเขาได้นี่
เออ เออ แว่นเลยแหละ
นะพี่น้อง
แว่นเลยแหละ อุ่นไหนอุ่นเป็นยังไงบ้าทุก อุ่นแล้ว
อุ่นบ่
อุ่นชาติอุ่นอุ่นอุ่นร้อนน้ำหนาวนี่
ไว้เจ้านุ่ง
มันเป็นเป็นมันนุ่มอย่างนี้พี่ข้างในพี่
ทักบ่นี่
คัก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 
ดีใจบ่
ดีใจแล้วดีใจแล้ว
อันนะ
เราเลย
จำคนมาน้อย
โอ้ยโอ้อุ่นเป็นอุ่นเลย
โอ้อุ่นอีหลีอุ่นกว่าเสื้อข่อยอีกเด้นี่
อุ่นนุ่มอุ่นอุ่นอุ่นอืมอุ่นกว่าที่นี่
นะ
ว้าดูโอ้ใจไร
ลองบ่ลองบ่
บ่บ่บ่มันนุ่งดอกได้แหละว่านี่แหละนุ่ง
ลองให้เบิ่งหน่อยดิ
เฮ้ เฮ้
ให้เอื้อยเบิ่งดีใจนะ
บ่
นุ่งตัวนี้ก่อนแล้วจึงลองตัวนี้บ่
ไอ้ไม่เห็นมาสองเลยเนาะ
นุ่งนุ่งสองอันเลย
ไม่เห็นมาสองเลย
เพราะว่าต้องนุ่งตัวนี้ก่อนแล้วจึงนุ่งซ้อนแล้วมันจะอุ่นแฮง
เลยเลย เห็นเนาะ
นั่นแล้วก็นุ่งตัวนี้
แต่ว่าเป็นว่าเออหอดถึงนี้
ตัวนี้ก็บ่มีติ่งได้ซบเอาเลยตัวนี้ก็ได้
เออ
เนาะ
เลยเลย
คอยดึงออกได้ป้ายมันนี่ให้ดึงเลยป่ะนี่
เออออกแล้วออกแล้ว
ดึงออกเลยเนาะ
เรื่องครับ
อุ้ยมันเข้าปากคอยชับ
เออ
นะ
ดีเอาเลย
ซุบใจเอ้ยพ่อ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 
เออ
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอ้คือเจ้ากระดอกบาทนี่
เดี๋ยว
รออยู่ได้นี่
เฮ้
ถ่ายรูปกันเนาะเนาะเอานุ่งตัวนี้ป่ะนี่นุ่งนุ่งตัวนี้ช้อนมาให้มันอุ่นนะ จะหน่อยเป็นปอดได้ โอ้มือใหม่ซื้อข้าวมาให้เนาะ
เด้อเลย
เอาบัวลายเอาจากสิบซาโลนี่แหละ
เด้อเลย
เพราะว่าเจ้ากินผู้เดียว คะแนนเบิดก็หันก็ได้มีหมวกพร้อมอีกได้ฮะ
เออ นี่
ป้าเถอะ
นี่
รออยู่ได้บ่านี่ฉันวัยรุ่นจิดินี่
นี่ เออ เออก็แล้วไปดี
อุ่นอยู่ว่า
เฮ้ย
หูซึกนะ
คนนี้คนนี้คนนี้คนเดียว คักคักคักอะไร
อืม เป็นชามโตเสือเนาะ
ไอ้ตัวนี้เกือบอีกเนาะไอ้เกือบเขาอีกเนาะนี่
นี่นี่นี่มีส่งพ่อ
อืม
ส่ง
นี่เกือบเขาอีก
ส่งอุ่นส่งอุ่นแต่ว่าไว้นุ่งนอนก็ได้ส่ง
เออ เออดูดูดู
นะ
เออ
ส่งอุ่นนะส่งนี่
เออ
นะ
ดูดูนุ่มขนาดนี้
นะแพรมันอุ่นนะ
หุ่นมันแล้วไม่ใช่กักแล้วไม่ใช่
ไว้นุ่งนอนชัดตัวนี้เนาะ
โดยโดยโดยลุงก็ไปป่าบ่แม่นแนวได้นี่
มันเป็นขน
นุ่งมันนอน
นุ่งบนนอนได้เรื่อง
นุ่งมันนอนมันยังไง นุ่งนั่งนุ่งไหนก็บ่แม่นแล้วนี่
อืม
บ่นอนยังนุ่ง
แม่นี่ละเจ้าอยาก
เออ เออ
อยากเอา ไว้ใส่เครื่องมัน
เออ ใส่ไว้เนาะก็เลยเนาะ
เด้อ อืม
เฮ้ย
อ่ะฝากไว้
ไปก่อน มันไม่
เออนุ่งไว้เลยค่อยถ่ายคลิปจบจังแก้ก็ได้
ว่าโอเคนะ เออ ดี
มูลค่ากระตานี่มันบ่หน่อยๆได้พี่น้องอันหน่วยละห้าหกสิบผู้ใด
เออ เออ โอ้ยนี่คือกันได้แล้วเออเราเป็นปัญหาอะไร
มันเชื่อนี่โอ้
อืม
แพงแล้วเชื่อทั้งหมอนพร้อมเล่น
เออ เออโดยโดย
หมอนก็หน่วยละชาวพันกว่าอีกผู้ใด
อะไรได้มัน มันเป็นเป็นว่ามันก็ก็บ่กินนี่ก็จะเอาดิเงินนำใส่โอ้ยบ่
เดี๋ยวเอาเงินไปซื้อแบงนัว
โดย
เออ กระตาให้เพื่อชองเลยเนาะ
ให้บ่ชองเลยใส่หูมาจักหน่อยนี่ให้สิผูหูให้
เออ
บ่ใส่หูมันก็บ่ไปถ่ายแล้วมันก็บ่งามแล้ว
อืม
หูเข้าเดียว
เบิ่งเบิ่งมันจักโมงแล้วค่อยคืออยากเข้าท่านี่
เดี๋ยวอยากก็วิได้กินกลับได้
เออมือมือใหม่ก่อนค่อยซื้อแนวมากิน
เข้าแล้วเออหนึ่งแล้วอ่ะ หนึ่งแล้ว แล้ว เออ เออ
อืม เบิ่งเมียข่อยส่งข้อความมาข่อยอ่านก่อน
มาตอนแลงแวะตลาดนาทราย ซื้อผัก น้องแม่อยากเข้าในตา ข้อยซื้อเทาเอื้อย จากสาวหนูนามาแวะขายให้ ก็เลยซื้อนำเพิ่น ว่าจะมัก
เมียเบาลิส่งมาให้ชื่อ ให้ชื่ออันพวกอันนั้นนะ แบบแนวเป็นใส่ลาบเท้าในเด้อเพิ่นว่าเครื่องลาบเท้า เพิ่นสิลาบเท้ามาแรง เนาะ
เออเขือ
นุ่งไว้ก่อนนุ่งไว้ก่อนค่อยจบคลิปจังทอดกันมันงามก็ได้ไว้นุ่งนอนก็ได้
นี่ เร็วเร็ว
มันงามบ่นี่
งามเลยงามเลย หุ่นดี
ค่อย แม่นเพิ่นเห็นเจ้าบ่มีเชื้อเพิ่นเห็นนุ่งเสื้อตัวมีเสื้อตัวเดียวนะกับนั่นดิเสื้อก็มีเสื้อแขนสั้นเสื้อคอซบบ่ได้มีจักอัน
อืม เออ เออ โอ้ย
เพิ่นก็เลยซื้อซื้อให้เจ้า ซื้อก็ซื้อช่อยเมียบ่บอสหรอกนี่นะพี่น้องเลยเนาะซื้อช่อยเพิ่น
เลย เลยเลย เลย
เอาซื้อแต่นั้นยังบ่ได้ซื้อไข่ซื้อนั่นดู ไว้มือมือหน้าก่อนเพราะค่อยถือบ่เบิด
เลย นี่แหละ
รอค่อยมีเงินซื้อรถกระบะก่อนเด้อ
เลยเลย
ค่อยถือเลขก่อน
เฮ้
เฮ้ย ว่าพื้นปานตัวเองมักซื้อเลขเนาะ
เนี่ย ชื่ออยู่บ่เลย แต่บ่เคยไป
โดนๆขั้นพันขั้นพันเด็ดอะไรจังเสี่ยงเบิ่ง
อืม บ่เคยชื่อเสือดอกบ่เคยพันดอกนอนเลย
แต่ว่าคันบ่ผ่านนะเฮาก็บ่ซื้อ เออได้ตั้งแต่นี่พอได้อาหารมันโอ้ย
อืม ยาแล้วยาแล้วยาแล้ว
มันลดน้อย
ยาแล้ว
นี่ยังใส่กระเป๋าทั้งหน้ามาแต่ว่า
เออ ยาแล้วเข้าใจ ไหล
มือแรกนะขังเด้อเจ้า
ทำงานแล้วนี่
เจ้าเจ้า
ไม่ฉันอยู่ก่อนฉันเป็นกูอยู่ก่อนนี่
เดี๋ยว มืออื่นค่อยกสิมาอีกนี่มาหาเจ้านะ
เออ เลย ฉันไม่ได้ไปกูอยู่ก่อน
มา เจ้าเข้าพ่อมาให้มืออื่นเจ้าสาวโลเนาะ
เลย เลยเลย
พอไว้เจ้ามามาลายก็บ่ได้ละ ยังอยู่ที่เขาหนน่ะ
เลย ยังอยู่ยังได้กุ้มชงน้ำมือกูแล้ว
อ่าอยากสิบโลเป็นยังจ้ะน่ะ
เออได้เลยจะได้กัน
สิบโลก็ได้ครึ่งเดือนสองเดือนแล้วเจ้า
ด้วย ได้อยู่หรอกที่โลก็ได้
โลเนาะ
เลยเลย แล้วยังไรเติบค่ะยังอยู่ไปซับห้าสี่ห้าโลประมาณนั้น
เออมีได้กินกินบ่มี
กินอยู่
เนาะเอามี
มีมาม่ากินอยู่
มีมาม่า มีนั่นได้ผมคิดว่ามีตัวเหลืองๆนะมีไทยเหลืองๆ
กินกินอยู่กัน
แก๊สหนึ่งแสนสามบอก
กินอยู่กัน
แสนสี่นี่ละ กินอยู่เนาะ
กินอยู่
มีกับไข่เนาะ
นั่นแหละ
กับข้าวเนาะ
เลย
แนวกินเนาะ
เลย
ปลาทูเด้
ยาละบ่ลงยาดอกนะ
เพราะว่าจะมีปลาอยู่แถวนี้อยู่
อืมมีมาอยู่ยังมันกิน บ่เบิดได้เป็นโรคไปเล่นก็บ่เบิดหนักมือมันไว้
มันชิเน่าเนาะ เออ
แนวนั้นหมอก็ยา
หมอนในหน่วยหนึ่งก็พอแล้วผู้เดียว
ให้ดิ ได้แล้วได้แล้ว อืมมันแบบนี้
ตัวนี้แหละสำคัญตัวผ้าห่มมันอากาศค่อนข้างจะหนาวแล้วก็เสื้อกันหนาว
โดยโดย โดยโดย โดย
ตัวนั้นเขากับ
เออโอ้
ปูนอน มันนุ่มเนาะ
เออ นุ่ม
นี่ละพี่น้องเอ้ย ทางด้านอัน พอลุงต้าน
นี่แหละ
เจ้าชื่อชื่อเพิ่นได้หรอบ่เนี่ย ฮะ ชื่อชื่อเพิ่นได้หรอบ่เอ้ยจูลี่
จูลี่
แม่น
เออ
เอาให้เพิ่นได้กระตาบ่นี่
เอาให้แล้วเอาให้เอาให้
ของได้ทานให้เพิ่นเด้อของ
บ่ ของบ่ได้เอาของให้เขาก่อนตัวนี้ ยังมันบ่ทันเขาไปส่งเขาเขาอยู่ในว่ากับเขาแล้ว
เออ เออเขาสั่งไว้
เขาสั่ง แล้วว่ากับเขานะหัวหน้านั่น
เออ
เป็นเป็นเมียเป็นเป็นคนน้องพุ่งนี่นะ
อืมอืม
ไปพวกไปป่าหาอยู่หากินอยู่ อืม
บ่เป็นหยังข่อยเว้าหลีชื่อเพิ่นบ่ได้อยากได้
เออเออ เออบอก เอาให้แล้วกันนะ
ข่อยได้แต่เด้หน่วยหนึ่งมื้อน่ะข่อยซื้อน้ำเจ้าห้าสิบพันนะ
เออ เออเอาไปใช้แล้วบ่เลย
ใช่แล้ว
เอาไปใช้เก็บผักเก็บจังแล้วบ่
แม่นให้แต่แม่ข่อยพาอยู่
เออ เออ
พอได้ใช้เลยเด้เจ้าดูเจ้าสารหั่นน่ะภายในสองสามมื้อเราได้มื้อละหน่วยสองหน่วย
อืม ได้อยู่
หน่วยหนึ่งเนาะหน่วยมื้อละหน่วย
ได้อยู่มื้อหน่วยมื้อหน่วย
มื้อละหน่วย
เออพอเราตอกเราพอ
เดือนหนึ่งสามสิบหน่วย
เออได้อยู่
หน่วยละสามสิบพันสมมติว่า
เออเออ
สามสามเก้า ก็เจ้าได้เดือนละแปดเก้าแสนพูดได้นี่
เออได้อยู่เนี่ย
เจ้าเอาไม้มาใช้ล่ะ
อืม ก็ไปซื้อเอาแล้วละห้าสิบบาทซื้อเอาของเขา
ตัดเอาบอก
ซื้อซื้อแล้วก็ไปได้เอาแล้ว
อืม
มันโกนเขาเข้มของกู
ด้วย ได้เสื้อใหม่ละ
คุณแล้วบ้านนุ่งนะพันเนี่ย นั่นมะนาว
เนี่ยยันจะหนาวเวลาอาบน้ำมาไหมสมมติว่าเขาก็นุ่งเสื้อหนาๆแล้วก็นุ่งส่งหนาๆแล้วก็ตุ้มผ้า
เออเออ เออ นอนไหวดิ
ไปสังเกตเบิ่งเจ้าเป็นคนที่ว่ามักสะอาดอยู่ไปเห็นเจ้าซักเสื้อเมื่อนั้น
บุญเนี่ย อืม
อันนึงเนาะ
แม่น
เป็นไอบ่
นี่ว่ามันไง
ไข้อยู่บ่ไข้อยู่บ่
บ่บ่ไข่บ่ยังกินข้าวแซ่บนอนหลับ
อืม
ไอ้
ข้าวน่ะสุกแล้วก็ย่ามันเนาะ
เออมัน
แต่ว่าจังหน่อยจังจังหน่อยจังช่วย
ตายแล้ว มันผมหน่อยเขาก็มาบน
ใช้แล้วจะมีติ๊บข้าวบ่
มีอยู่
เอาช่วยรถช่วยรถช่วยเข้าก่อนมันสิไหม้หม้อได้นี่
เออ เออ
ช่วยเข้าแล้วจังขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยเพิ่น อ่าที่เด้อพี่น้องพ่อเฒ่าหกสิบปีแล้วได้พ่อเฒ่า เขาอยู่ผู้เดียว นอนหนาวกลางป่า คือสิบ่หนาวแล้วล่ะบ้านนี่
ป่าบ่ป่าบ่ได้ดอกแค่บ้านมันเลยนะ
อืม
อืม
บ่หนาวไปได้ดอกบ้านนี้เนาะ
เออ
ได้เสื้อใหม่เด้ เสื้อเสื้อวัยรุ่นจ้ะ ได้แล้วบ่บัดนี้ อู้เป็นแต่แซ่บตีเข้าก็ได้
อืม
โอ้มื้อนี้ก็ได้แต่แนแต่แนวกินบ่เป็นข่อยก็เนาะ
เออ เออ ได้แล้วได้แล้ว
มือใหม่เด้อ
เลยเลยเลย
มื้อนี้เอ้ายังบ่ได้แล้วเท่านี้ได้มื้อนี้ ยังมีเงินพร้อม
เออ
สิให้
เลยเลย
เงินของเอื้อจูลี่ได้เงินเด้อเพิ่งจะเอาเงินให้เอาบ่ล่ะ
เลย เอาอยู่ไม่ใช่เป็นว่า
เออประหยัดใช้เด้อ
เออ
เอาให้เด้อ เงินเอื้อจูลี่หั่นละเงินเงินไผดอก
เออ
ข่อยก็ยังใช้เงินน้ำเพิ่น ข่อยสิให้ นี่นี่นี่พออยู่บ่กระตาสองหน่วยนี่ผากไว้ให้เพิ่นนะ
โอ้ย ให้ทำได้ก็เอาดอก
พอว่าบัดนี้
ไป ให้ทำได้ก็เอา
เอา
ให้ทำได้ก็เอาหน่ะเอ้ย
นี่เบิ่งจะพักเฮ็ดเวียกนี่นี่
เออ เออ
นี่เอา
อืม
สองแสนเด้อ
ดูดูดู เอาเด้อมันอยู่มันมันว่าอยู่เด้อ
เอาขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อ
เอาเด้อวันดีเด้อขอบคุณใจเป็นไรเด้อ เออเด้อเจเด้อ
เอาให้บ่กระตาบัดนี้
มันก็คุณเป็นไร ให้แล้วให้
เออ
ให้กระตาให้ให้หูให้ก่อนนี่
เอาเฮ็ดหูเฮ็ดหู
หู หูมันบ่มีนี่
เฮ็ดหูก่อนนี่
มันกระตาหูหูก็บ่งามแล้ว หูให้
อ่ามีหยังก็ยังให้อันนั้นล่ะพ่อเฒ่านะ
เฮ้ เออ
แล้วอ่ะ
เออ
โอ้คันบอกเอาเงินจากนี่ก็บ่ได้แล้วอยากได้สิบพันแล้ววะนะแต่ว่ากระตาบ่กว่าสิบพันพี่น้อง
เฮ้ เฮ้บ่ได้ เฮ้
เราว่าอยากได้ไปซื้อแป้งนัว
บ่ได้
<laughs> สิบพันบ่มีดอกแป้งนัวเดี๋ยวนี้มีแต่เช้า
เอออยู่นั่นเลย
เนาะ
งานแต่เช้าเลย
เอ้ย เฮ็ด เฮ็ดอันนั้นเป็นเนาะเจ้า มีแต่ว่าสู้เด้อพะลุงเด้อ
สิโอ้ย โอ้ยก่อน
แนวกินเบิ่งเด้อแนวกิน
ตัวนี้ บ่ได้หาจัง
เว้นก่อนเดี๋ยวเอามาให้แนวกินน่ะ
ไปก็ได้ อืม เอ
อืม ทำเชียงไข่กับมะกอก นะมีเงินอยู่ไปซื้อเอาเด้อ
โดยโดย
ซื้อเอาก่อน
โดยโดย โอ้ยกดกระตานี่เอาเนี่ยให้หมูแดงเด้อตัวนี้เด้อมันจะให้หมูแดง
ได้บ่เนี่ยมันปากกว้างบ่
มันก็กว้างมัน มันบ่ได้ใช้ใช้ตีนใช้หยัง อันนั้นใช้ตีนนั่น
มันกว้าง
ตั้งอันตั้งนี่แล้วก็
มันขวมบ่
มันมันมัน
เออ
ใช้ตีนน่ะมันมันกระตาได้ มันบ่ขาดได้ก้น
เออ
มันไหน ใช้ตีนเอา ใส่หูใส่หยังก็ขาเขาชวนก้นนะ
เจ้าอยู่คู่มือบ่เจ้าบ่หันปานใดเนาะเจ้าเนาะคนบ่หันปานใดเนาะ
โอ้ โอ้
เจ้าลงตักน้ำก็เมื่อยบ่
เออพุ่นเล็บไปตักพุ่นเล็บพุ่นขัวพุ่น
ตักแบบไหนล่ะย้อน
กะโหลกอะไรนี่ผูกกะโหลกใส่เชือกนาน ผูกกะโหลกใส่กระยอนลงคอยดึงขึ้นมาเอา
ย้อนลง
กะโหลกเฮ้ย
กระโหลงนี่บ่อันนี้เออนี่บ่
นี่นี่ตัวนี้นี่นี่
เออกระตุกนี่นะ
นี่ กระตุกก็ดีนี่ แต่กระยอนลงผูกลงเลยเช้าขึ้นมาบาทนี่เขาไปเที่ยวขึ้นเที่ยวลงไงนี่เว้ยบ่ได้เมื่อย
อืม
จังว่าจะลงนะจังว่าซื้อเอาเชือกขาเช้าบาทอ่ะ เด้ ว่าเงินนะ ซื้อเชือกเช้าบาทหย่อนลงเอา ใครแท้เอาอยู่มันก็บ่มัก
อืมอืมอืม ดีแล้วบ่เฒ่าเอ้ย อ่าใช่ไหม
ตัวนี้นั่นเนี่ยไข่บดแดงตัวนี้นั่น อืมฉะนั้นนี้ก็ได้อยู่ใส่เนื้อเบา
แล้วก็แย่แค่บ่แดงบ่
ลูกเมียเจ้ามาแล้วให้มากิน เฮ้ เอ๊ะชุดเล็กแต่เจ้านะเอาให้แล้ว เฮ้ ชุดเล็กแต่ ไม่ใช่ไม่ช่วยแล้ว
อืม คักบ่
เฮ้
ได้เงินสองแสนแล้วเอาไปซื้อหยังนั่น
อยู่
ซื้อแป้งนัว
ชื่อ พริกเป็นนัวนี่แหละมากินของอยู่ของกินนี่แหละเป็นไข่เป็นไข่เป็นยังไงเลย
ซื้อ บ่ซื้อเด้อบ่บ่พอซื้อหลายเด้อซื้อแต่พอกินมื้อนี้มื้ออื่นค่อยสิเอามาให้เด้อ
โดย โดยโดย โดยโดย
พวกมาพริกแป้งนัวนะ
เออโดยโดย
เพราะเงินข่อยมันยังอยู่แล้วก็ค่อยค่อยค่อยซื้อมาให้เจ้าเทื่อละน้อย
เออ โดย
ข้าวแน่จักสิบโลก่อนพอข้าวเจ้ามันยังอยู่มันกินได้เป็นครึ่งเดือนพุ่นเจ้าสิบโล
ได้แล้ว โดยอยู่ ได้แล้ว
เอาซื้อมาหลายมันก็เน่าถิ่มแล้วข้าวสาร
โย ของอยู่ของกินเนี่ยไม่ต้องเอามาอะไรก็ได้ดอกเป็นปลูกปลานั้น
มันเน่ามันเน่าเนาะ
นั่น เน่า
ไม่ได้ว่าเขาจะเอาเป็นอาหารแห้งแล้วพวกมีแล้วพวกไข่ละมาเจ้า
เลย เลย
ไข่แพงหนึ่งกินได้เป็นครึ่งเดือนผม
เลยเลย
กูได้จะกินแต่ไข่แต่ละมื้อ
เนี่ยเพิ่นท้องไข่ดอก
แต่ละ
มาเอาไรแนวกินกับเปลี่ยนแนวกินไป
แต่ละมื้อบ่กิน
เสือเขาชอบกันชอบนี้ได้
บ่เกินช่องไข่แต่ละมื้อเนาะ
เออ แม่นแหละ เสือเขาชอบกันชอบนี้ได้ก็อย่าไป
ดีดีดีปะเฒ่าเจ้าจัก เก็บนุ่งเลยเนาะมันอุ่นเนาะ
เลยลงเลยลงเลย
<laughs> ดีแล้ว
ลงเลย
สิเฮ็ดผ้าเฮ็ดหูหูเพื่อให้เพิ่นบ่นี่
อืม ไอ้ผู้เป็นเพิ่นแล้ว เฮ็ดให้แล้วผมช่องไว้ไว้นี่
สองหน่วยเลยบัดนี้
ให้ช่องไว้แล้วช่องไว้ยังว่าอยู่ไว้
ไปเพิ่นปั่นครับมัน
เออแล้วแต่ แล้วแต่เพิ่นเฮ็ดได้กะ
ครอบครัวเพิ่นเนาะ
แล้วแต่เพิ่นเฮ็ดได้ก็แล้วแต่เพิ่น
เพิ่นปั่นกับหมู่กับคู่เพิ่น
แล้วเพิ่นแล้วแต่
เพิ่นให้เพิ่นพายไปหยังน่ะ
อืมเฮ้ยุถ้ามาเปิดโคกเปิดปากก็เก็บเฮ็ดเก็บไม้ใส่แล้ว
โอ
พังหาขาเข่งใส่เนี่ยครับแรง
้ ให้เพิ่นไปแย่ไข่มดแดง
เฮ้ โย่ก็ด้วยก็ได้
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะสิให้ทางด้านอัน
อืม เฮ้ อืม
เอ้ยจูลี่ไปแย่ไข่มดแดงเดี๋ยวนี้
เฮ้เฮ้ก็ว่าไปซื้อแล้วเพิ่งไปแก่ชุดแล้ว
สิแย่เป็นบ่บัดนี้เนาะ
เฮ้
สิเคยแย่บ่ล่ะ
เฮ้จังไรแหละ เออนี่
เพราะว่าเพิ่นบ่จักความแย่ดอกเพิ่น
เฮ้ กรรมการลูกหลานเพิ่นก็ให้
อยู่ต่างประเทศมีไข่มดแดงอยู่บ่พี่น้อง
ช่วงนี้ยังหมูยังหมูแดงนก
น่าบ่มีหางมดแดงไปสิยากอีกพยาเพิ่นเอาไป
เออ หางเฮ็ดนอนก็มีได้ว่าเฮ็ด
เพราะว่ามีคือกัน
มันเป็นเฮ็ดเป็นยังมีได้อยู่สัตว์เขาว่า
หรือว่าเพิ่นให้เพิ่นพายเข้าไป ในห้างไว้ช้อปปิ้งวะ
ยังว่าแล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่
คืออยู่ใดนั่นก็ เก็บเครื่องเจนี่เนาะ
เออ ของของโบราณจ้ะเนาะ
แม่น
ของโบราณน่ะนี่จ้ะเนาะ
อ่าแม่น
เออ
เอา บ่ลิ้นชื่อเด้อพ่อตู้เด้อเพิ่นบ่เอาน้ำดอก
เรียกว่า เรียกว่า เจ้า
มีแต่ว่าไว้ให้เจ้าขายโลดขายแล้วเอา
เอาเขาบอกนั่นจ้ะ เออ
เว้าหยอก
โยจะไงอยู่แล้ว
เว้าหยอกเจ้า
เจ้าก็เอามาใช้อยู่นี่ที่
ค่อยนะ
ไม่ใช่มันเจ้าอยู่นี่
ค่อยนะ
เออ
ค่อยได้เลยเด้หน่วยหนึ่ง
ดู เห็นว่า
มีแต่เห็ดเห็ดเห็ดไว้เห็ดไว้คันบ่มีเจ้าของมีแต่ว่าให้เจ้าชานไว้โลด
ลุง มาใช่มาสอน เออ ด้วย
แล้วค่อยสิถามเขาว่าไผสิเอาแน่ไผสิเอาแน่แล้วค่อยจะเมื่อให้เขา
เออ เอา เออมา เออนั่นก็ได้กัน
เด้อ
กัน
เจ้าชานไว้โลด
เออ โดยโดย
เอาเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวลานก็สิได้ขอตัวก่อนได้บ่าในมื้ออื่นผมสิพ้อกัน
เออ เออท่านอยากให้มาอะไรเด้อ
เด้อ
เอาโชคดีเด้อโชคดีไม่ใช่เด้อ
โดยเอา
ร่ำไม่รวยเด้ออยู่ดีมีแห้งพระเจ้าไฟไข่เจ็บเนี่ยกายเต็มตัวก็ดีเด้อ
โดย
อืมเนี่ยข้ายังมามาใกล้
พอเท่านั้นเราบ่หันพี่น้องเอ้ยเนาะขนาดลงห้วยนี่เรายังลงบ่ได้มีแต่ไปตักเอาน้ำอยู่พุ่น
มัวคอยเลยเจ้าคือกัน เฮ้ เฮ้ นั่นแหละคอยอะไร
คอยย่างแล้วเราเป็นคนบ่สบายดีปานใด
อืม
ไว้ห่มเด้อผ้าแมลงเด้อ
โดยโดยโดย
ลองห่มเบิ่งตื่นมาแล้วบอกข่อยว่าอุ่นหรือบ่อุ่น
โดย โดย เดี๋ยวไม่แต่มาได้สองลำยังสองลำนี่แต่ก็ยัง
โอ้ตัดมาแล้วไหมเนาะ
ที่เลือกพยายามแต่มาแล้วนี่
อันนี้ตัดมาแล้วไหม
เอาอีกสองลำใช้อันบาทนี่แต่ที่เลือกตัวนี้ลงบาทนี่
เออแล้วเสีย เอาตัวนี้ไปมุ้งแล้วสิเอาตัวนั้นมาแอมเนาะ
อืม เอาตัวนั้นมาพับบาทนี้พับโอ้โหมันใช้กันแล้วบาทนี้แล้วก็สิเอาเชือกนั้นมาห้อยห้อยห้อยเอา
อืมอืม บ่เอาบ่ลวดนะ
บ่บ่มันขาดมันจะขาดบ่มันขาด
เอออย่าอย่าอย่ามันเจาะนั่นบ่
มันขาดเอาเชือกห้อยเอาเลยหูเห็นหูห้อยผูกห้อยเอา
มันน้อยเนาะมันน้อยเนาะ
แม่นแหละเชือกเชือกข่อยมีอยู่เชือกลำสางนั่นนี่ มาห้อยห้อยใส่บาทนี่
อืม เดี๋ยวเอาโอเคโอเคบัดนี้
มันง่าย เออได้ละ
เอาสบายด
เดี๋ยีวสบายดีสบายดีเด้อเอาอืม
สบายดี อ้าวบาดนี้
กำลัง
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะจังใดกะ
ไปแล้วก็บ่ได้หลาย
เบาลีกะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจหลายๆทั้งเอื้อจุลี่เพิ่นให้เบาลีเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้ เนาะยังบ่ได้อันแนวกินแต่ว่าเอาเงินให้แล้วแล้วแล้วก็ ผ้าห่มไผปก แล้วอยู่ผู้เดียวมอนกันหน่วยเดียวพี่น้องเนาะ
ไปแล้วอาบแล้ว ได้อาบเลยเด้อ
ได้รับแล้วบ่
เออได้อาบน้ำเลยเด้อเกือบเสื้อผ้าให้ได้อาบน้ำแล้ว
บ่บ่ได้ตัวได้อำบ่
เออบ่อาบน้ำแล้วยังเบิดยังอะไร อืมไปหยอกไปยัง
<laughs> ฮักษาเอาเด้อบัดนี้
ด้วย
นุ่งแล้วก็ซักไว้ นุ่งแล้วบ่ซักบ่ได้เด้อเนาะ
ด้วยด้วย อยู่ไว้ไปคอยนั่นไอ้
อ่าเราบ่แน่นั่น <laughs> โดย
เรื่องนักไงคนนั้นโลด
โอเคเด้อจังใดก็อยู่ดีมีแฮงขอบคุญขอบคุณหลายๆสบายดี
อืมเสื้อผ้านะ เออเอาเอาโชคดีโชคดีเอา